สวัสดีค่ะ วันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่มีความสวยและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เธอมีชื่อว่า เรดอาร์มี่ ค่ะ เนี่ยค่ะ เรดอาร์มี่ เป็นไม้ มีลายเสือพรานนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือลายทหารพรานหรือลายเสือพรานเนี่ยค่ะ ด้วยลักษณะพิเศษของเขาค่ะ พื้นใบของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็น เอ่อพื้นของใบด้านบนเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะ เอ่อหนาแน่นหน่อย เอ่อเป็นลายประปรายอยู่บนใบนี่ค่ะ เลยเป็นที่มาของลายทหารพรานหรือลายเสือพรานเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เส้นแกนกลางใบของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะ สีแดง เส้นกลางปลาก็เป็นสีแดงค่ะ ขอบใบของเขาเนี่ยจะพลิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ จะพลิ้วค่ะ แล้วก็ปลายใบมีปลายใบที่แหลมค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายใบเขาแหลมค่ะ แล้วก็มาดูใต้ใบของเขาค่ะ นี่ค่ะ ใต้ใบของเขาก็จะมีสีที่สวยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นพื้นพื้นออกออกสีแดงค่ะ แล้วก็มีแกน กลางใบด้านใต้เนี่ย ใต้ใบเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเขียวขาวมั้งคะเนี่ย แล้วก็ช่วงปลายของแกนกลางใบนะจะออกสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นก้างปลาก็จะเป็นสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ แม้พื้นใบเอ่อจะเป็นเหมือนสีเขียว แต่มีเส้น ก้างปลาเนี่ยเป็นสีแดงค่ะ ทำให้ใบเขียวบนพื้นสีเขียวของเขาเนี่ยค่ะ ดูสวยค่ะ เรามาดูที่ ลำต้นของเขาค่ะ ลำต้นของเขาก็จะเป็นสีเขียว แกมแดงนิดๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นว่าแกมแดงนิดๆสีเขียว มีก้านใบที่กลมค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นทรงพุ่มเตี้ยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ก้านสั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของ เรดอาร์มี่ เป็นทรงพุ่มเตี้ย มีก้านที่สั้น มีกาบที่เป็นร่องค่ะ เนี่ยค่ะ กาบเขาจะเป็นร่องค่ะ สวย ด้วยความลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะไปคล้ายๆกับบัลลังก์นาคค่ะ เนี่ยค่ะ เรดอาร์มี่ จะคล้ายกัน อ๋อ สักครู่นะคะ เดี๋ยวจะดูเอาให้ดูค่ะว่าเขาคล้ายกันยังไง เนี่ยค่ะ ความคล้าย ความคล้ายของเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้คือบัลลังก์นาคค่ะ เพียงแต่จะต่างกันตรงที่เส้น เส้น เส้นก้างปลาของเขาเนี่ยค่ะ ของบัลลังก์นาคจะเป็นเส้นสี สีขาว ส่วนเรดอาร์มี่จะเป็นเส้นสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะ ต่างกันค่ะ ใต้ใบก็จะสีเข้มๆเหมือนกันค่ะ ซึ่งเรดอาร์มี่นี่ก็ใต้ใบจะเข้มกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ ใต้ใบเขาจะเข้มกว่า เส้นก้างปลาและเส้นแกนกลางใบเนี่ยเขาเด่นค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูด้านการดูแลของ เรดอาร์มี่ เนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนอโกลนีมาตัวอื่นๆค่ะ ชอบอยู่ในแสงแดดรำไรค่ะ จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แล้วก็การให้น้ำก็สองอาทิตย์ครั้ง เอ้ย โทษค่ะ พูดผิดอีกแล้ว โอ้ย ผิดตลอดเลยค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าวัสดุไม่แห้งจนเกินไปก็ สองครั้งก็โอเคค่ะ ถ้าหนาวจัดลมแรงก็มาสังเกตดูนิดนึงค่ะ ปกติหน้าหนาวเนี่ยอากาศจะแห้ง แต่ว่า <laughs> บ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาว ก็ดูดูความแห้งของวัสดุปลูกนิดนึงค่ะ ก็ถ้าเกิดแห้งมากก็เพิ่มค่ะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็นสามครั้งได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ วัสดุปลูกก็จะเน้นโปร่งเหมือนเหมือนอโกลนีมาตัวอื่นๆทั่วไปค่ะ ที่สวนจะใช้ เอ่อบอกก่อนนะคะว่าที่สวนจะเน้นใช้ใบก้ามปู แล้วก็กาบมะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์ แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆ สามารถหาได้เอาตามที่สะดวกอะค่ะ บางที่เขาก็ใช้กาบมะพร้าวสับล้วน บางที่ก็จะใช้กาบมะพร้าวสับผสมใบไม้แห้ง ซึ่งใบไม้แห้งที่ระบุว่าใบไม้แห้ง ใบไม้แห้งอื่นก็ใช้ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นใบไม้แห้งที่ผุแล้วนะคะ ไม่ใช่ใบไม้แห้งที่เพิ่งร่วงลงมาเพียงแต่เปลี่ยนสีใบอะค่ะ อันนั้นเอาไปใช้ไม่ได้ พอไปโดนน้ำไปโดนความชื้นเขาจะเป็น มีความร้อนนะคะ เป็นแก๊ส เป็นเหมือนแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นใบไม้แห้งและผุค่ะ ใบอะไรก็ได้ค่ะ แต่ขอให้ไปทำให้แห้งแล้วก็ผุก่อน หมักผ่านกันหมักก่อนก็ดีค่ะ ใช้จุลินทรีย์การหมักก็ไม่ยากค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำกันเองเนี่ยค่ะ หมักได้ค่ะ ใส่การหมักก็ใส่กะละมัง กะละมังเทจุลินทรีย์เข้าไปแล้วก็ หาอะไรปิดๆเอาไว้ หรือจะเป็นถุงดำก็ได้ค่ะ ผสมคลุกเคล้าจุลินทรีย์ที่เราทำเองอะค่ะ จุลินทรีย์น้ำแดงๆเนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ เอาหมักทิ้งเอาไว้สักเดือน ทำเรียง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 ใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็เราจำเป็นต้องใช้แล้วก็เอามาใช้ถึงเวลามันก็หมักได้ที่แล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นใบไม้เพิ่งเพิ่งร่วงลงมาอย่าเพิ่งเอามาใช้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแก๊สแล้วมันจะทำให้ร้อนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ มันก็ไม่ยากที่เราจะหา เพราะว่าตามบ้านเราเนี่ยใบไม้แห้งหน้าแล้งเนี่ยร่วงเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็วัสดุปลูกก็ประมาณนี้ จะเน้นเสมออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง กระถางค่ะ กระถางที่ใช้เนี่ยอย่าไปเอาใบใหญ่จนเกิน เกิน เกินตัว เอาให้มันพอเหมาะกับต้นไม้ ใหญ่นี่ ไม่ดีค่ะ ใหญ่เกินต้นไม้นี่ไม่ดี แต่เล็กไม่เป็นไรค่ะ เล็กนี่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนขยับไซส์ขึ้นได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าใหญ่ว่าใหญ่เกินตัวไม่ดีเพราะอะไร เอ้าทำไมล่ะ ก็เปลี่ยนใบใหญ่เลยทีเดียวเลย เลี้ยงมันไปจนโต ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ไม่ดีค่ะ บอกเลยว่าไม่ดี เพราะว่า กระถางใหญ่ก็ต้องใช้วัสดุปลูกเยอะ ทีนี้การให้น้ำอ่ะ มันก็จะอุ้มน้ำเยอะ แล้วก็เกินที่เขาจะเอาไปใช้ประโยชน์อะค่ะ ก็อาจจะเป็นผลเสีย อาจจะรากเน่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ พอที่ว่ามามาแชร์ประสบการณ์ต่อเนี่ยก็คือเจอมาหมดแล้วค่ะ บอกว่าเปลี่ยนกระถางใบใหญ่เนี่ย มีช่วงหนึ่งกระถางขาดหายาก ก็ไปไปซื้อมาก็ทางผู้ขายเขาก็จะเหมือนให้ถ้าซื้อใบแปดนิ้วจะต้องควบคู่กับสิบสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขนาดเราซื้อควบคู่แล้วมันก็ยังไม่เพียงพอ ก็เอ้ยมีใบใหญ่ก็เอาใบใหญ่นี่แหละใส่ ใช้ไปสักพัก เอ๊ะทำไมต้นไม้มันเหลืองๆเหมือน เหมือนไม่ไม่ไม่สบายตัวเอาง่ายๆ มองดูมันจะผิดหูผิดตาเนาะ ก็ไปดูโอ้เทกระถางดูมันอุ้มน้ำค่ะ อุ้มน้ำเยอะ แล้วก็ ต้องเทออกแล้วก็เปลี่ยนกระถางลดไซส์ลงเหมือนเดิมค่ะ เขาก็ดีขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นเลยว่า ใช้กระถางใหญ่เกินเกินตัวเนี่ยไม่ดีค่ะ อุ้มน้ำเยอะ ใช้วัสดุปลูกเยอะ ไม่ใช่ว่า <laughs> เปลี่ยนกระถางใหญ่ เห็นว่ามันเปลืองวัสดุปลูกหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ มันก็ทั้งเปลืองแล้วก็อุ้มน้ำมากเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นผลเสีย แล้วก็มาดู วัสดุที่ใช้รองก้นกระถางค่ะ ปลูกทุกครั้งต้องรองก้นกระถาง เพราะว่าวัสดุปลูกเราอ่ะ มันก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ มีปุ๋ยสูตรละลายช้า มันร่วงค่ะ ถ้าไม่รองก้นกระถางร่วงไปหมด ดินก็โบ ต้นไม้ก็เฉา เออ ทำไมต้นไม้เฉามาหาดู เอ้า ดินมันร่วงลงไปจนก้นกระถางโบ แล้วทีนี้รากมันโผล่ ทีนี้มันไม่มีตัวอุ้มน้ำ มันไม่มีตัวอะไรอยู่แล้วก็ เอ่อ ต้นไม้ก็เริ่มเฉา ก็เลยได้มารู้ว่า เออ ทุกครั้งที่ปลูกต้องรองก้นกระถาง ที่ใช้วัสดุรองก้นกระถางก็จะมีกาบมะพร้าวสับหยาบ แล้วก็ถ่านค่ะ ถ่านหุงต้มเรานี่แหละค่ะ ถ้าสะดวกหรือบ้านมีอยู่แล้วก็ทุบหยาบๆ เอามารองก้นค่ะ เพื่อรองไม่ให้วัสดุเราร่วง วัสดุปลูกเราร่วง เนี่ยค่ะ กระถางก็เลือกที่รูระบายน้ำห่างหน่อย อย่าไปเลือกถี่ๆจนเหมือนตะแกรงนะคะ เพราะว่า วัสดุปลูกเราเนี่ยรดน้ำไปเรื่อยๆมันก็ย่อยสลายเนาะ บางตัวก็ย่อยไวบางตัวก็ ย่อยช้าย่อยสลายช้าทีนี้มันจะจับตัวกันแน่นเพราะฉะนั้น ก้นกระถางเนี่ย อาจจะตันได้เพราะรูกระถางถี่ๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็คิดว่าที่มาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงเนี่ยค่ะ ก็ว่ามีประโยชน์แหละค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่าเฮ้ยต้นไม้ที่น้องลงมาเนี่ยเรียกไม่ถูกนะ ชื่อผิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเข้ามาได้ค่ะเพราะว่าก็มีค่ะ น้องๆหรือว่าพี่ๆที่เขารู้อะค่ะเฮ้ยที่น้องเรียกมันผิดเขาก็คอมเมนต์เข้ามาพร้อมแก้ไขค่ะ อันไหนแก้ไขไม่ได้ก็ลบเลยละค่ะลบแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ทำใหม่ค่ะ ก็แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ มีช่องทางในการติดต่อนะคะติดต่อเข้ามาค่ะเอ่อทางช่องก็อุไรสวนไม้มงคลเพจก็อุไรสวนไม้มงคล เอ่อ เฟซบุ๊ก ก็เป็นพรหมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็เอ่อเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ